สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานาน้องๆนักตกปลาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งนะฮะจะพาเพื่อนๆไปบ่อเหมาวันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปบ่อตกปลานั่งเพลินฟิชชิ่งจังหวัดเชียงรายนะครับ หมายนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ พาเพื่อนๆนะครับออกบ้านนะครับตอนตีห้าครึ่งนะครับ หมายนี้เปิดจับฉลากตอนหกโมงเช้านะครับ เริ่มตกตอนหกโมงครึ่งนะครับ ทางบ่อนะครับได้ลงปลาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกิโลนะครับ วันนี้รับทั้งหมด ยี่สิบ สายเบ็ดนะครับ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็มาถึงตัวบ่อแล้วนะครับ ก็หมายนี้ผมยังไม่เคยมาตกนะครับ ในโซนของบ่อเหมานะครับ เคยมาตกเล่นเฉพาะบ่อชั่งกิโลนะครับ บ่อนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่สามบ่อนะครับ เป็นบ่อชั่งกิโลนะ แล้วก็บ่อเหมาวันนะครับ แล้วก็มีบ่อที่ให้ตกเล่นนะครับนำปลาออกได้เนี่ยรายวันก็มีอีกหนึ่งบ่อนะครับ เป็นบ่อเล็กนะ มาถึงที่บ่อนะครับก็หกโมงเช้าพอดีนะฮะ เดี๋ยวรอจับฉลากนะครับ แล้วก็มาถามนักตกปลากันครับว่าคราวก่อนเนี่ยมันกินในลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับบ่อนี้นะลุ้นกันครับว่าจะได้เบอร์ดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะเช้านี้สภาพหมายนะครับเพื่อนๆนะก็เป็นบ่อใหญ่บ่อเดียวนะครับ แต่เขานำไม้มากั้นนะครับ เพื่อให้แบ่งแยกออกมาเป็นโซนของลักษณะบ่อเหมานะครับ
ตรงนี้บ่อเขากั้นครึ่งหนึ่งนะครับ กั้น
ก็สืบถามจากนักตกปลาแล้วนะครับ แมตช์ที่แล้วนะครับ มันกินในล็อกที่เจ็ดนะครับ ล็อกเดียวนะ ล็อกอื่นก็กินประปรายนะครับ ก็วันนี้จะเป็นอย่างไรนะปลาชุดใหม่จะกินในล็อกไหนเดี๋ยวลุ้นกันครับ
จะฉละ
วันนี้ผมจับฉลากนะครับ ได้ล็อกที่สิบสองนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
สิบสอง
ปลาใหม่มันจะไปอยู่ที่ล็อกไหน จะอยู่ที่ล็อกเราหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกัน
ครับผมตอนนี้เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะครับก็ เล่นสองระยะนะ สี่จุดห้า กับอ่าหกสาม นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีไม้นะครับกั้นไว้นะกั้นสำหรับบ่อใหญ่นะบ่อนู้นจะเป็นบ่อเหมาวันนะครับบ่อนี้ก็จะเอ้ยบ่อนี้จะเป็นบ่อเหมาวันนะบ่อนั้นจะเป็นบ่อ ชั่งกิโลนะครับ ก็เซตเป็น balance แตะไว้ก่อนนะทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองคันนะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็นักกีฬายี่สิบสายนะ ผสมเหยื่อกันนะครับ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับครึ่งกิโลวันนี้ก็ ถมเหยื่อหน่อยนะเพราะว่านักกีฬาค่อนข้างเยอะปลาปล่อยใหม่อยู่ประมาณ ร้อยโลนะครับร้อยโลแล้วปลาเก่าอีกนะน่าจะอยู่ราวๆสองถึงสามร้อยโลนะครับในบ่อนะ เพราะว่ามีปลาเก่าด้วยนะ หัวชิบเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับหนึ่งกำมือครับโดยประมาณนะก็วันนี้จะใช้ตัวนี้เลยนะครับในการ ตกนะเป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะครับ ใช้ได้ทุกหมายนะหมายธรรมชาติ บ่อเหมาบ่อแข่งได้หมด แดงเหนือเมฆครับ เพิ่มไปหน่อย แรงๆหน่อยตัวนี้กลิ่นกุ้งนะกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ก็เร่งสู้หน่อยนะครับ ก็ระยะหกสามเกือบถึง ไม้ที่เขากั้นไว้นะครับห่างอยู่ประมาณเมตรหนึ่งเพราะว่านักกีฬาเยอะปลาน่าจะหนีไปฝั่งนู้นนะ เอา ก็สินค้านะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถทักมาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะสินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะครับ
แต่ก็บ่ทราบอ่ะเป็นกินของมันอ่ะ
ตัวนี้เป็น เหยื่อหลักนะ ในการอ่อยนะครับก็ตีเป็นผงนะ วันนี้งานขนมปัง เตรียมมาอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นปลาที่เขามาปล่อยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงเป็นประเภทหัวอาหารอยู่แล้วนะตรงนี้เราจะใช้หัวอาหาร
นี่นั่งไหนเปล่า
เป็นหลักนะครับในการตกนะ
วันนี้มานั่งใกล้กันรุ่นนี้นี่
ผงประมาณนี้ครับไม่อ่อยนะ บีบดูครับนะบี้บี้แล้วแตกตัวแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว
โมเกาหม้อ ใกล้เนาะ
ชิ้นเกี่ยววันนี้ก็ ชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับตัวนี้ตัวใหม่กลิ่นกุ้งนะ อัตราส่วนก็ เหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งนะผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับสำเร็จรูปนะตัวนี้
ตะขอหาเนาะ
แต่งกลิ่นมาเรียบร้อยนะครับแต่งกลิ่นเรียบร้อย นะเหยื่อหนึ่งน้ำหนึ่งครับ
ยังยังง่วงอยู่นี่
ใส่ประมาณให้เท่ากันประมาณแบบนี้นะเห็นไหม
ใจได้ไงก็
ตัวนี้นวดได้เลยนะ ตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมานะตัวนี้เป็นลักษณะหัวเชื้อผสมกลูเตนนะครับจะ ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะเพื่อนๆนะ
น้องบุญการันตีว่ากินไอ้สภาได้ก็กินวะใส่มือเงี้ย
ไม่เป็นอันตรายต่อปลานะ วันนี้เซตนี้ฮะ ใช้ในการตกนะ อ่านี่ฮะเห็นไหมตัวเหยื่อก็จะสร้างใยขึ้นมาประมาณแบบนี้นะ ทำให้จับตัวตะขอได้ดีขึ้น ตะขอวันนี้ผมใช้ เบอร์หนึ่งนะครับใช้เบอร์หนึ่งทั้งสองคันนะ สี่จุดห้า กับ หกสามนะ วันนี้ตกได้สองคันอ่าเดี๋ยวเราเวลาฮะอ่าหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่งตกได้นะ จับฉลากตอนหกโมงนะ
บ่อไหนนะบ่อไม่จับไปนี้
อ่า ประมาณนี้ครับลุยกัน
ไม่จับที่ว่าลงป่าต้องบอกกิโลแล้วก็ ลงไปสองร้อยห้าสิบแล้วก็
หกโมงครึ่งนะครับตามเวลาที่บ่อวางไว้นะครับเริ่มบรรเลงกันเลยนะครับก็วันนี้ภาคเช้าเซตไว้สองระยะคลันนะครับ
สองคัน
สี่จุดห้า และ หกจุดสาม
ตั้ง
นะครับ
กินลืมกิน
ตัวเหยื่อก็เป็นชิ้นเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะครับปั้นเม็ดนวดนิ่มด้านในนะครับแล้วก็หุ้มด้วยไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับก็สองระยะคันนะครับเหมือนกันเลยนะตั้งตกเหมือนกันนะครับ
กินกินกิน
balance แตะนะครับก็หมายนี้ผมยังไม่เคยมานะตั้งตกแบบนี้ไว้ก่อนนะครับก็ต้องถมเหยื่อหน่อยนะครับหมายบ่อเหมานะลงปลาเพิ่มอีกร้อยโลนะครับปลาเก่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกินร้อยโลนะลุ้นกันครับเพื่อนๆ
กิน
ก็นั่งตกนะครับอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะเพื่อนๆนะเป็นไปตามคาดนะครับปลาไม่กินนะครับเนื่องจากปลาลงใหม่นะกินอยู่จุดเดียวนะครับกินอยู่ ในหลุมที่สิบสี่นะครับส่วนตัวผมเนี่ยนั่งในหลุมที่สิบสองนะครับหลุมด้านข้างครับสับเอาสับเอาครับหลุมเราเงียบกิ๊บครับเพื่อนๆนะก็ลุ้นกันต่อไปครับก็ต้องอ่อยไปเรื่อยๆนะตอนนี้ด้านข้างเริ่มมีอาการนะครับหลุมที่สิบสามนะส่วนของผมก็ยังเงียบอยู่เลยนะเพื่อนๆนะ เออ
หินหน้าสื่อนะ
กินนอนวะฮะกินแล้วมันดิ้นตัวของเปล่า นี่จมไร้สารนี่วะนะเต็มปากเข้านะ ฮะบอกเข้าใจดิ้นกับดิ้น แตกเสย
อมอยู่
แตกเสย เออบอกเข้าใจบอกเข้าใจ
ตอนนี้นะครับ
ฮะเต็มปากเข้านะแตกเสย
ระยะคันสี่จุดห้า นะ ผมปรับเปลี่ยนมาตกในงานไร้สาร balance แตะนะครับเนื่องจากปลากินค่อนข้าง
ป่าตัวนี้ก็ อยู่ฮะนะเว้ย
เบามากๆนะครับแล้วก็กินละเอียดมากๆนะงานไร้สารก็จะช่วยได้นะครับ
ก็ดิ้นมาตัวงานทู่เลย เฮ้ยถือว่าฟาวครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับแต้มแรกนะครับแตกเฉยเลยนะครับตั้งใจจะยกเบ็ดขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับเพื่อนๆ
เออ กินที่ว่างครับมันจะเปลี่ยนอาหาร
โดนตัวปลานะครับกินเต็มปากเลยนะ
มัน
ก็
โอมอ่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับงานไร้สารน่าจะมีผลนะครับกับหมายนี้มากๆนะครับเนื่องจากนะครับปลาที่นำมาลงในบ่อนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับสังเกตได้จากตัวปลานะครับก็มีจุดแดงๆเต็มตัวเลยนะน่าจะเป็นปลาที่บาดเจ็บนะครับทำให้กินค่อนข้างละเอียดกินค่อนข้างระแวงนะครับแล้วก็กินค่อนข้างเบานะครับงานไร้สารก็จะช่วยได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆครับก็วันนี้ผมตั้งเป้าไว้สักสิบแต้มนะก็ถือว่าน่าจะรอดตัวแล้วนะครับนะลุยกันต่อครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมปรับเปลี่ยนระยะคันนะครับเก็บ สี่จุดห้า นะครับมาตกในระยะ สามจุดหก นะครับเนื่องจากสังเกตนักกีฬาด้านข้างนะครับ ปลามันกินในระยะ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก ตกในแบบไร้สาร balance แตะนะครับสองตะขอนะครับเพื่อนๆนะ นะเป็นเรื่องเลยนะครับปลากินระยะใกล้นะแต่เรา
ก็มี ระยะ ได้ โอ้ยเนาะเลยกว่ามันมาถึงเที่ย
ดันไปตกระยะไกลเองนะครับนะบ่อเหมานะครับก็ต้องแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานครับเพื่อนๆนะถึงจะได้ตัวนะครับ
กว่ามันจะถึงไหม เหลือแปดตัวป่ะตั้งเป้าไว้สิบตัวน่ะ
สามจุดหก นะครับเป็นเรื่องนะครับเพื่อนๆนะการตั้งตกก็ตั้งตกแบบไร้สาร balance แตะสองตะขอนะครับตกได้ทั้งกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับเต็มปากก็ได้นะครับเกี่ยวส่วนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นบ่อเหมานะเราเอาปลากลับบ้านอยู่แล้วนะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายๆคลิปนะครับก็การตกบ่อเหมานะครับก็ต้องแก้เกมตามสถานการณ์หน้างานนะครับก็วิธีการแก้เกมง่ายๆก็คือสังเกตจากนักกีฬาด้านข้างนะครับว่าปลาเขากินในระยะไหนเราก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับหน้างานนะครับง่ายๆนะเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับ
ไอ้ได้แต่ ไอ้ได้ตะเพียนสองตัว
คันระยะหกจุดสาม นะครับไม่กินนะครับผมปรับเปลี่ยนนะครับมาตกในระยะ
คุณอ่ะ สองลูกปลายอ่ะ ไอ้ได้
สี่จุดห้า นะครับกับสามหกนะ
ไอ้โดนอยู่ไอ้ไอ้โดนอยู่คน
สี่จุดห้าก็ยังพอมีอาการนะครับเพราะว่าผมไม่ได้โยนสุดสายนะโยนใกล้ๆระยะสามจุดหก
แล้วก็ลุกได้มันแต่ปลาตะเพียนสองตัว ที่ว่ามีปลาใหญ่บ่มี
นะครับ ตกสองคันครับวันนี้ต้องช่วยกันนะครับหาตัวปลาให้ได้สิบตัวให้ได้นะครับวันนี้
ถ้าถ้าวันนั้นถ้าเล่นชั่วโมงได้
งานค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะว่า
ได้ชั่วโมงสุดท้าย
ปลากินจุดเดียวตามที่
เกือบเช้านาทีอ่ะปลาตะเพียนกินสองตัวลวด
คาดเลยนะครับนะ สี่จุดห้า ก็ตกในลักษณะงานไร้สาร balance แตะสองตะขอเช่นกันนะครับใช้เป็นทุ่นตัวเล็กนะครับนะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวนี้ก็ เกี่ยวข้างนะครับเกี่ยวข้างนะเป็นกึ่งยิงกึ่งผ่านได้นะครับ
งาม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าบ่อเหมาเรานำปลากลับบ้านอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้ตกล้างด้วยนะครับเพื่อนๆนะเราตกเป็นหน้าตั้งนะครับนะแต่ตัวนี้โดนคางนะครับปลานะครับสังเกตนะครับจะเป็นปลาที่เจ็บนะปลาพวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับถ้าเราอยากได้ตัวปลานะครับก็ต้องใช้วิธีการ
เบา ผมจะเสี่ยงแล้วเนี่ยเกินกิโลเนี่ยถุงสองเนี่ยจะเสี่ยงแล้วเนี่ย
กึ่งยิงกึ่งผ่านมาช่วยด้วยนะครับในการตกนะ
เสี่ยงแล้วไง ยึดติดนี่เฮานี่
ฮะ
ยึดติดนี่
ปัจจัยประเดี๋ยวนี้
เนี่ยยึดติดเนี่ยอาหารนะฮะเนี่ย
เอาเห็นละเอาหอยปอนเห็นละ
เต็มปากนะโจ้
อ่าอย่ามาใส่นี่
ตอนนี้นะครับปลาเริ่มเข้าหลุมของผมแล้วนะครับหลังจากที่อ่อยเหยื่อนะอยู่ราวๆสองชั่วโมงครึ่งนะครับ
เดี๋ยวจอบนิดแล้วนี่
วันนี้ใช้เหยื่อค่อนข้างเปลืองนะครับ
เดือ
ผมหมดเหยื่อไปประมาณสองถุงแล้วนะครับถุงละครึ่งกิโลนะ
หมดลูกหมดส้มสูบได้เฮ้ย
อ่อยไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับสองชั่วโมงครึ่งนะถือว่าเยอะมากๆนะแต่ปลาก็เริ่มเข้าแล้วนะครับเริ่มเข้าเหยื่อนะแต่ก็ไม่ได้กินจัดอะไร
ลูกแล้วก็โชว์มา หน่อยเพิ่มเล่นแล้วหันนะ ตีบอกเล่น
บางคนก็ซ่อมได้บางคนซ่อมได้มัน
มากมายนะเพื่อนๆนะก็กินเรื่อยๆ
ได้กะ
เข้าเรียม
นะตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับเพื่อนๆนะ
ว่ากันเลี่ยมใส่กันเลี่ยมใส่กันนั่นเนาะ
บางคนบางคนมี
ไอ้คนมีก็บ่ขายฮื้อ
แม่นแม่นไอ้วันนี้มันเถียงยา
จะเอาละ นี่ก็เต็มปากครับ
คุยคำนักแล้วนี่ไหม
นี่ก็เต็มปากครับ
ปลาเริ่มเข้าหลุมแล้วนะครับก็เริ่มมันแล้วนะครับนะแต่จะมันได้นานหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันนะครับเพราะว่าปลาแต่ละตัวนะครับไม่เข้าปากเลยนะเพื่อนๆนะติดค้างบ้างติดครีบบ้างนะโอ้ยตายตายตายครับหมายนี้นะปลาไม่ยอมกินนะเพื่อนๆนะถ้าไม่มีเทคนิคกึ่งยิงกึ่งผ่านนะผมว่างานนี้ไม่น่ารอดนะเพื่อนๆนะแต่ผมก็ไม่ได้ตกรั้งนะครับผมก็ยังตกหน้าตั้งเหมือนเดิมนะครับแต่ปรับเปลี่ยนนะครับมาตก
ตุ้ยเนาะตุ้ยเนาะ
นี่ฮะมันลูกกินอาหารโจเลยครับ
เป็นลักษณะ ไร้สาร balance แตะนะครับแตะหนึ่งขอแล้วก็หน้างอหนึ่งขอนะครับเพื่อให้เป็นลักษณะกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับเพื่อนๆนะเทคนิคมีต้องใช้นะครับไม่ใช้ก็
โจเสี่ยงละ
นะ
ไม่ได้ถั่วนะเพื่อนๆนะอย่าคิดอะไรมากครับบ่อเหมานะทางบ่อก็ไม่ได้ห้ามอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับขอให้อยู่ในกติกาของทางบ่อที่วางไว้นะครับเพื่อนๆ
บ้าได้คอดได้ไปหลอบแล้วไปใจอ่ะบะบุญเนี่ย ครับ
มาอีกแต้มแล้วครับเพื่อนๆนะ
เตอร์เตรียมตัวหาห้องไอ้ปอนละ
ตัวนี้ก็ไม่เข้าปากนะเพื่อนๆนะติดคางนะครับตกในระยะ
เดี๋ยวมาห้องไอ้ปอนตัวเดียวเลยเข้ามาห้องเฮาเลยยาว
สี่จุดห้า นะครับก็ตอนนี้ปรับเปลี่ยนมาตกเหมือนกันเลยนะครับเป็นลักษณะแตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะครับใช้ทุ่นเป็นทุ่นไร้สารนะครับใช้ลูกหมุนตัวเดียวนะครับในการบังคับตัวทุ่นนะครับก็วันนี้กินค่อนข้างละแวงค่อนข้างเบานะครับจะว่ากินก็ไม่ได้กินนะครับแต่เข้ามาตอมเหยื่อนะครับ
แต่ใส่แต่ก็ หลักแต่ก็ครับไอ้
จะเสี่ยงแล้วเนี่ยเกินกิโลเนี่ยถุงสองเนี่ยจะเสี่ยงแล้วเนี่ย
ผมหมดเหยื่อไปค่อนข้างเยอะนะครับเหยื่ออ่อยนะตอนนี้น่าจะหมดไปประมาณสามถุงแล้วนะครับเพื่อให้
เสี่ยงแล้วไง
ปลามันเข้ามาตอมเหยื่อนะครับ
สองสองเส้นนะ เออตรงตีข้างเซเว่นหัวฝายนะ เออ เออตรงตรงเลยมันจะมีตัวที่เขาแปลงหัวนะหัวปูนั่นนะ ข้างเซเว่นเลย
เข้าสู่ช่วงเวลาภาคบ่ายนะเพื่อนๆนะสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็เงียบทั้งบ่อนะครับนักกีฬาก็เริ่มทยอยกันกลับแล้วนะครับไปหลายท่านนะส่วนตัวผมก็จะนั่งเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับรอลุ้นกันนะก็ยังพอมีอาการอยู่นะครับแต่วัดไม่ค่อยโดนนะครับวัดโดนก็หลุดนะก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ ก็คงจะต้องถอนสมอเพื่อนๆนะวันนี้บ่อเหมานะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันนี้ก็พอได้มันนะครับ ก็วันนี้ปลาก็ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ายังพอรอดตัวนะ ผลงานวันนี้ก็ ประมาณ สิบกว่าหางนะเพื่อนนะเป็นปลานิลนะ ปลานิลครับสิบกว่าหางนะ ก็มีไซส์ประมาณห้าหกขีดนะเจ็ดขีดนะประมาณนี้สิบกว่าหางครับก็ พอได้มันนะครับ วันนี้นี่อืดหน่อยนะ หาปลาค่อนข้างยากนะครับภาคเช้าก็ตกในลักษณะงาน balance แตะนะ สายๆเงียบนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเป็นสองตะขอนะ เป็นลักษณะอ่า แตะหนึ่งขอหน้างอหนึ่งขอนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับ ไม่กินเลยนะ เปลี่ยนมาตกในลักษณะงานลังนะ ก็พอมีตัวนะครับ ก็ถือว่าพอได้มันนะครับ กับบ่อตกปลานั่งเพลินฟิชชิ่งนะครับ บ้านดู่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็วันนี้สินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทุ่นแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ